สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มาพบกันในช่วงบ่ายโมงนะครับ เป็นเวลาเมืองไทยนะครับบ่ายโมง วันนี้ วันอังคารที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเป็นปีสากลก็สองพันยี่สิบเอ็ดครับ ผมช่างสรวงศ์สว่างเสนอวิดีโอ คลิปวิดีโอเป็นรถยามาฮ่า Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า i ครับคันนี้รถของคุณวิรัตครับอยู่ร่มเกล้ากรุงเทพ นะครับ คันนี้ช่างสอนเคยได้อัปเกรดเป็นเสื้อลูก อาร์ สิบห้า ไปแล้ว สองปีกว่า ครับ และใช้ไปตั้งแต่อัพไปก็ใช้ไปแสนกิโลครับประมาณแสนกิโล โดยไม่เป็นไรเลยยังดีเฉยนะครับก็วันนี้ก็ใช้ไปเยอะเป็นแสนโลก็เลยมาให้ช่างสอนได้ทำการเช็คใหญ่ครับ เช็คใหญ่ เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ นะครับ คือเปลี่ยนอะไหล่ก็มีชุด ปั๊มน้ำเริ่มเสื่อมสภาพใช้เป็นแสนโล นะครับหัวเทียน หด สึกกร่อนมากก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ นะครับ แล้วก็ตั้งวาล์วครับเช็คระบบน้ำระบบหล่อเย็นระบบ เอ่อ อี ซี ยู ก็ลบโค้ดใน อี ซี ยู ให้ครับใช้นานๆก็มีติดโค้ดสี่สิบกว่าตัวสองชนิดนะครับ ก็ลบไปแล้วครับ โดยการใช้ Doctor เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับ ใช้ Doctor เอ พี ไอ ครับ ผมช่างสอนก็ได้ทำการตรวจเช็คจนเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำหัวเทียนแล้วก็ ทั่วๆไปก็ ก็มี reset โช้คให้ใหม่ครับเพราะว่า เจ้าของรถได้ไปเปลี่ยนแกนที่อื่นมาใส่น้ำมันเยอะแล้วใส่สปริงผิดด้านมาก็ ผมช่างสอนก็มา reset ให้ใหม่ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับ ทั้งลมยางทั้งโซ่สเตอร์ก็ดูให้หมดระบบไฟนะครับ ทุกอย่างเช็คหมดเลยครับเสร็จแล้วลองฟังเสียงดูนะครับ อาร์ สิบห้า แสนโล นะครับ ยังเงียบดีเฉย โอ้ ลืมบอกไปทำตัวเร่งโซ่ด้วยนะครับตัวตั้งโซ่เราลิ้นทำให้เป็นแบบแมนนวลปรับมือ ครับ ไม่ได้ไม่ได้ปรับ ออโต้แล้วตอนนี้เป็นปรับมือปลอดภัยครับรถใช้เยอะๆบางทีเสียแล้วมันกระโดดข้ามร่องแล้วชนวาล์วก็เปลี่ยนไปเลยครับ ถ้าหากว่าตัวเร่งโซ่มันถอยปุ๊บขึ้นมาเนี่ยโซ่โซ่ใช้นานๆแล้วมันหย่อนข้ามร่องกระโดดข้ามร่องโซ่แล้ว ลูกสูบมันชนกับวาล์วครับแล้วก็พังนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อม นะครับเครื่องเงียบครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ แสนสี่หมื่นนะครับขึ้นมาใหม่อีกสี่หมื่นจากแสนโลขึ้นมาอีกสี่หมื่น ตอนที่อัพไปตอนแรกก็สี่หมื่นกว่าโลนะครับแล้วก็ไปวิ่งไปอีกแสนเป็นแสนสี่หมื่นโลหมายตีกลับนะครับก็ ไดอาซิน อาร์ สิบห้า แล้วก็แคมก็เป็น อ่า เอส แอนด์ เอ นะครับ เอส แอนด์ เอ ของช่างสอนวงสว่างนะครับก็ พร้อมใช้นะครับตอนนี้ก็ให้เจ้าของมารับกลับไปใช้ได้นะครับ ครับ Spark i ทนนะครับคันนี้ทนครับ ก็เจ้าของก็ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยใช้ดูแลดีนะครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า i ของคุณวิรัตร่มเกล้ากรุงเทพ เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็จะมีคลิปวิดีโอก็เดี๋ยวเสนอต่อไปครับอย่าลืมนะครับทำรถที่ไหนไม่ถูกใจนึกถึงช่างสอนวงสว่าง ครับก็ยินดี รับใช้เรียกว่า แก้ปัญหาให้กับทุกท่านนะครับทุกอย่างจบได้ที่นี่ครับไม่มีปัญหาครับ เกี่ยวกับ Spark ยามาฮ่า ยามาฮ่า Spark หรือ อาร์ สิบห้า Exciter ครับ M slash อะไรก็ตามแต่ทุกอย่างได้หมดนะครับผมช่างสอนวงสว่างต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผม